Gentlemen, let's join with us at the party tonight. Performance by Ahmad Riyadi.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจักรี Channel นะครับ วันนี้จักรีจะมาอัปเดตข้อมูลพร้อมรีวิวรอบคันของ GPX รุ่น Gentleman Razer สองร้อย นะครับ ซึ่งจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์สไตล์สปอร์ตเรโทรนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับที่ร้านจักรีก็จะเหลือหนึ่งคันสุดท้ายแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับจัดส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจรถแนวนี้ไว้นะครับ ออกรถง่ายๆแน่นอนนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยาก เครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ จะมีขนาดพิกัด ซีซี อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี สี่ จังหวะ สอง วาล์ว ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศบวก oil cooler นะครับ ระบบการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ จะเป็นแบบคาร์บูเรเตอร์นะครับทำงานร่วมกับระบบเกียร์ หก สปีดนะครับผม ไฟหน้ารุ่นนี้นะครับ จะเป็นแบบ แอล อี ดี Ring Light นะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ จะมีไฟ Day Running Time มาให้ด้วยนะครับ จะออกแบบดีไซน์เป็นทรงกลมมาให้เลยนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี Ring Light เช่นกันนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวทั้งหน้าและหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะครับ จะเป็นแบบ Full Digital นะครับ ที่บอกข้อมูลแบบครบครันนะครับ เช่น มาตรวัดความเร็ว มาตรวัดรอบเครื่องยนต์ มาตรบอกตำแหน่งเกียร์เป็นต้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้นะครับ สามารถปรับสีของหน้าจอได้ เจ็ด สีเลยนะครับ ฟังก์ชันคอนโซลด้านซ้ายนะครับ จะประกอบไปด้วยสวิตช์ปรับไฟต่ำสูงนะครับ สวิตช์ไฟเลี้ยว แล้วก็สวิตช์แตรนะครับ ส่วนฟังก์ชันคอนโซลด้านขวานะครับ จะประกอบไปด้วยสวิตช์ไฟผ่ามา และก็สวิตช์สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ แฮนด์นะครับ จะเป็นแบบแฮนด์จับโช้คร่วมกับชุดแผงคอบนเลยนะครับ ส่วนกระจกมองหลังรุ่นนี้นะครับ จะเป็นแบบกระจกปลายแฮนด์ทรงกลมนะครับ ที่สามารถปรับองศาการมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ถังน้ำมันนะครับ จะมีขนาดความจุอยู่ที่ สิบสอง ลิตรนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้นะครับ คือเบนซินนะครับ แล้วก็แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด และแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับ ท่อไอเสียนะครับ จะเป็นท่อแบบสองท่อนนะครับ แยกคอและปลาย ทั้งสองนะครับ จะเป็นแบบ full stainless เลยนะครับ โซ่ขับเคลื่อนนะครับ จะมาจากแบรนด์ อาร์ เค นะครับ เบอร์ ห้าสองศูนย์ แบบไม่มี O-ring นะครับ ทำงานร่วมกับสเตอร์หน้าขนาด สิบสี่ ฟัน และสเตอร์หลังนะครับ สี่สิบเจ็ด ฟันนะครับ ระบบเบรกหน้านะครับ จะเป็นแบบไฮดรอลิกนะครับ twin disc สี่ pot นะครับ ส่วนระบบเบรกหลังนะครับ จะเป็นแบบไฮดรอลิก single disc หนึ่ง pot นะครับ ระบบกันสะเทือนด้านหน้านะครับ จะเป็นแบบ upside down นะครับ กระบอกโช้คจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ส่วนระบบกันสะเทือนด้านหลังนะครับ จะเป็นโช้คเดี่ยวจากแบรนด์ วาย เอส เอส นะครับ ที่สามารถปรับระดับได้นะครับ ล้อหน้านะครับจะเป็นแบบล้อซี่ลวดสีดำขอบ สิบเจ็ด ที่มาพร้อมกับยาง Pirelli ขนาด หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ แบบ tubeless นะครับ ล้อหลังเป็นแบบซี่ลวดสีดำขอบ สิบเจ็ด เช่นเดียวกันนะครับ ที่มาพร้อมกับยาง Pirelli ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบ แบบ tubeless นะครับ เบาะรุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบเบาะตอนเดียวนะครับ ที่แยกระดับระหว่างคนขับและคนซ้อนอย่างชัดเจนนะครับ เสริมความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับ กับชุดครอบท้ายแบบตูดมดนะครับ ที่สามารถถอดออกได้นะครับผม มิติของตัวรถรุ่นนี้นะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลนะครับ ความยาว สองพันยี่สิบ มิล และความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลนะครับ ส่วนความสูงจากพื้นถึงเบาะคนขับนะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลนะครับ น้ำหนักของตัวรถจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัมนะครับ GPX GENTLEMAN RAZER สองร้อย นะครับ มีวางจำหน่ายทั้งหมดอยู่ สอง สีนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ สีแดง สีดำ ราคาจัดจำหน่ายหน้าร้านจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ณ ตอนนี้จะมีโปรส่วนลดให้สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับ โปรนี้นะครับ JAKKREEต้องขอแจ้งว่า แล้วแต่ละสาขาตัวแทนจำหน่ายนะครับ ว่าจะจัดหรือไม่นะครับ สามารถเข้าไปสอบถามสาขาที่อยู่ใกล้ได้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับก็เช่นกันนะครับ เริ่มต้นออกรถที่ฟรีดาวน์ ฟรีทะเบียน ภาษี พรบหมวกกันน็อกแบบวินเทจนะครับ เสื้อแจ็คเก็ตอีกหนึ่งตัว พร้อม warranty เครื่องยนต์ให้อีก สาม ปี หรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรอบคันของรุ่น GPX GENTLEMAN RAZER สองร้อย นะครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลตัวรถนะครับจาก GPX Thailand ด้วยนะครับ และขอขอบคุณสถานที่ร้านเด่นห้ามอเตอร์กรุ๊ปนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้JAKKREEด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ
Performance by Ahmad Riyadi.